สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาเล่นเกมสนามรบ เตรียมตัวเตรียมใจไปสนามรบกันได้เลยหนู วันนี้นะจะมากินตับเอ้ยเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ จะมาต่อยกับมาเฟียขาใหญ่ประจำที่เอ้ยเฮ้ยมาเอ้าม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 าโอ้โอ้โอ้น่าผิดว่ะเอ้ยเดี๋ยวเอาจริงละนะอันนี้นะอ้าวมาเฟียขาใหญ่อ้าวไอ้หนูจัดการได้เหรอ ได้ฮะไปหนีก่อนละจ้าอุ้ยผู้กองแบงค์เฮ้ยไอ้ผู้กองแบงค์ต่อยแม่งเอาเนี่ยเมาส์มันเลื่อนไม่ได้ มันเลื่อนช้าเอ้ยเอาไอ้ผู้กองแบงค์ไอ้แบงค์ปีห้าหัวมึงอยากสู้เลยเดี๋ยวสู้ลิงสัตว์ไม่เอ้ยโอ้ไอ้ผู้กองแบงค์เดี๋ยวไม่อัดคลิปแม่งเลยโอ้สวยดีเนี่ยแม่หนุ่มเดี๋ยวจะสกัดหลังแล้วก็เดี๋ยวต่อเลยแป๊บนึงแป๊บนึงไปหาผู้โชคดีก่อนนะทุกคนแล้วเราเจอผู้โชคดีแล้วนะทุกคนหรือว่าผมเองวะโอ้โห5 3มาดิเอาตับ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  It's so good. ตับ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 เอากี่ต่อยังไม่เสร็จเลยโอ้ไม่ค้างมาดิมาดิโอ้ยังไม่ทันนะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ย นี่นะนี่นะ โอ้ยตาโมเอสนาไว้ในโม เอสเอสลูเอสไนยู ทุกคนเดี๋ยวอีกตานี้ตาเดียวผมก็จะหยุดเล่นเกมแล้วนะทุกคนเพราะผมเล่นมันเกินไปอ่ะเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่นะ เอาไอ้เหี้ย มาดิมาดิมึง โอ้ย โอ้ยอีแตนจะตาบตาบเอานี่ไงเจอคนละ โอ้ย เดะเดะเดะแม่ โดนจับต่อแม่ โอ้ยเอา มาดิ เข้าตูดไม่ไหวแล้วเออเออ มงกุฎกู บายสมับสมับบอยสมับบอยสมับ